สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ อาหารเที่ยงแต่ได้กินบ่ายนะคะ วันนี้มีภารกิจก็เลยได้กินข้าวเที่ยงบ่ายๆนะคะ พิกัดก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยเต็มชาม หิวหลาย <laughs> พิกัดทางออกขอนแก่นนะคะ <laughs> โอ้ย บริเวณปั๊มน้ำมันทางออกขอนแก่นนะคะ แถวแถวบ้านทุ่มนะคะ บ้านทุ่มบ้านเป็ดแถวแถวนี้แหละ <laughs> ไม่เกหิวหลาย โอ้ย ปกติกินข้าวแต่ห้าโมงครึ่งนะคะ หรือเที่ยง มื้อนี้มีภารกิจ เลยได้กินบ่ายบ่ายโมงครึ่งเกือบบ่ายสองสั้นล่ะค่ะเบาหวานขึ้น ผู้ใดเป็นคือกันบ่บ่ได้กินข้าวตรงเวลานี่เมื่อยหิวข้าว สั่น มือใหม่สั่นนะคะ ก็เลยต้องฟ้าวกิน อันนี้อัน เกเฮ็ดคลิปยาวคลิปเร็วซื่อๆนะคะ <laughs> ฟ้าวกินนะคะฟ้าวกินให้ฟ้าวกลับบ้านเพราะต้องฟ้าวไปรับลูกอยู่โรงเรียนอีก ภารกิจรัดโตนะคะมื้อนี้แม่เก๋ลาโรงเรียนนะคะ พอดีมีภารกิจนิดหน่อยลากิจนะมาทำธุระนะคะ อยู่ในตัวขอนแก่น อ่าได้ฟ้าวกินข้าวให้มันแล้ว แล้วก็ฟ้าวกลับไปรับลูก ตอนนี้บ่ายสองยังบ่ออกจากขอนแก่นอยู่ค่ะทางออกขอนแก่นนี่แหละ ต้องไปรับลูกอยู่โรงเรียนอีกอะผู้ใดยังบ่กินข้าวก็มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันกับเกเด้อจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอยู่ปั๊มน้ำมันทางออกขอนแก่นนะคะ ทางซ้ายมือนี่แหละบ่ได้บ่งบอกนะว่าปั๊มใด <laughs>